สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาผ้าห่มออกก่อนนะฮะ อันนี้คุมไว้ครับ เดี๋ยวไก่มันขึ้นเนาะ ก็วันนี้นะครับไปทำหน้าที่ครับผม นะฮะ แว้นไปส่งของครับที่ไปรษณีย์ครับเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มีอยู่หนึ่งออเดอร์ด้วยกันนะครับ มาออเดอร์มาจากทาง ลาซาด้าเนาะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนเข้ามาตลอดนะฮะ ให้ผมได้มีตังค์เอาไว้จ่ายค่าไฟค่าเน็ตนะครับ ไม่งั้นก็ผมก็ไม่มีวันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วฮะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ เออ มันจะใส่ได้ปะเนี่ย ใต้เบาะ น่าจะได้อยู่นะ โอเค ไม่ยับเนาะ เก็บกุญแจบ้านด้วยมั้ย โอเค ไป โอ้ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องมาหนึ่งวันหรือเปล่า น่าจะหนึ่งวัน เอารองเท้าใส่ เอฟ ลมยางน่าจะแข็งอยู่เนาะ ดูแล้วน่าจะแข็ง วอร์มอัพสักนิดนึง โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เฮ้ย เบรกอยู่ปะวะ อยู่รู้สึกยางหลังมันแปลกๆวะ เออ อยู่อยู่อยู่ ทดสอบเบรกก่อนนะ โอเค อยู่ครับอยู่ เบรกดี เบรกดี โอเค วิ่งดี ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณที่จอดให้ สุดยอด อ๋อพ่อแวะซื้ออะไร พ่อน่าจะแวะซื้อเครื่องดื่มนะ ถึงว่าเราไปนานอยู่ <laughs> อ๋อ ยังห้าวเหมือนเดิมคันนี้ สุดยอด ชอบฟังเสียงอะ โปน <laughs> แต่ก็อย่าเปิดเยอะนะช่วงนี้นะ เพราะว่า ชาวบ้านเขาลงนากันนะครับช่วงนี้ ระมัดระวังกันนิดนึง ระยะทางวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปกลับประมาณแปดโลเนาะ ไปกลับแปดกิโลเมตร ความเร็วน่าจะอยู่ที่หกสิบหรือเจ็ดสิบนี่แหละนะครับ ใช้ไม่เยอะ เพราะว่ามัน มันไม่ไปแล้ว <laughs> รถมันแก่แล้วครับ คลัตช์มันไม่ดีนะครับ คลัตช์มันหมด แต่เสียงเครื่องมันยังแน่นอยู่นะ แต่คลัตช์มันหมดนะ ก็ยังไม่ได้ไปทำสักที <laughs> เออ วันนี้รถน้อยหน่อยนะ รู้สึกเหงาๆครับ ถนนไม่มีรถ <laughs> ไม่ละ ไม่เหงาแล้วล่ะ แซงมาได้พี่ เสียบมาได้ ผมหลบให้ได้ ผมเหยียบเส้นขาวยังได้เลย <laughs> เหยียบเส้นขาวข้างทางยังได้เลย โอ้โห พี่อุ้มลูกไป ผมกลัวหล่นมากเลยอะ พี่แกอุ้มลูกข้างหนึ่งแล้วขี่มอไซค์ข้างหนึ่งโอ้โห อุ๊ย ซิปมันตีหลังว่ะ น่าจะรูดซิปเสื้อเมื่อกี้ มีกรุ๊ปทัวร์ด้วยเหรอ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ก็ ภาคเหนือก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ใครอยากมาพิสูจน์ความหนาวก็ขึ้นมาครับ ขึ้นมาเที่ยวนะ แต่ผมไม่เอาด้วยคนหรอกนะครับ ก็อย่าออกมานะน้อง ดึงจังวะคันนี้ แต่ผมไม่เอาด้วยคนนะครับ วิ่งสาวน้อย หนาวครับ โอเค ถึงไปรษณีย์แล้ว เดี๋ยวผม ไปส่งของนะครับ ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม เดี๋ยวขี่กับ ผู้ชมนะครับ ผมก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้ใบเสร็จมาแล้ว พับก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสแกนครับผม ไปทำเครดิตนะครับ โอเค ไป กลับบ้านกันเถอะ โอเค ไม่มีรถอะ โห อัตราการดึงยังมีเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ย แต่เปิดเยอะก็ไม่วิ่งเหมือนกัน <laughs> ก็คือขี่ได้กลางๆคันนี้ขี่ได้กลางๆนะ แรงไม่มากครับ แต่พอวิ่งได้ <laughs> แต่มันก็ยังดึงอยู่นิดนึงนะครับ นิดเดียว โหป้าจะเลี้ยวกลับแล้วเมื่อกี้ โอ้โห โชคดีนะ ที่แกเหลียวมาดูก่อนนะครับ <laughs> ท่อดังมีข้อดีก็คือ เขาได้ยินเสียงครับ นะแต่ท่อไม่ดังนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเปิดแฟลชหมดละ เดี๋ยวคุณลุงคนนี้ยังไง อย่าเลี้ยวนะ <laughs> กลัวโดนตัดหน้าไม่กลัวอะไรหรอกเออตัดหน้าแล้วเอาไม่ค่อยอยู่นะ แต่ถ้าไม่กดไม่กดคลัตช์อ่ะไม่กดคลัตช์ให้มันไหลอ่ะมันก็มันก็อยู่นะครับเอาเครื่องดึงมันก็อยู่ ใช้เกียร์ช่วยก็อยู่นะ อะไรวะเนี่ยจะถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ยขี่ไวไปหรือเปล่าวะ เดาใจเดาใจไก่ตัวนี้ไม่ได้วะต้องยกคันเร่งวะ จริงๆนะ ไก่กับหมาเนี่ยเดาใจยากนะ อย่าเสือกออกมานะไก่นะ <laughs> กลัวนะเนี่ยจริงๆแล้วกลัวไก่มากเลยอ่ะกลัวแบบกลัวไก่กลัวหมาเนี่ย คือผมเคย <laughs> มีประวัติแล้วไงครับ <laughs> แต่ไม่ล้มนะ นะครับไม่อยากพูดถึงละ <laughs> เอาว่าไม่ไม่ตอนนั้นไม่ล้มแล้วกันนะไม่ล้ม ก็คือมันเข็ดแล้วนะพอเห็นปุ๊บมันก็อยากจะยกยกคันเร่ง แต่ทำไมรู้สึกยางหลังสายวะวันนี้ เฮ้ยสายจริงเว้ย เฮ้ย เปิดสามทีถึงบ้านอะ อะชึบอะชึบ โอเค ถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม สุดยอดมันสุดมันสุดมันสุดนี่ โอเคนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เอา subscribe ให้ด้วยนะครับอะไรวะเนี่ยมาติดตอนไหนเนี่ย เฮ้ย ว่าละรถผมไม่ค่อยแรงเลยบิดไม่ค่อยไปอ้าวโอ้โห มายังไงเนี่ยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยสัปดาห์หน้าเจอกันครับเอามาวิ่งอีกนะครับคันนี้โอ้โห น็อตก็ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลยนะครับ ลมยางน่าจะอ่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปแจ้งบิลให้ลูกค้านะครับไม่ไม่ไม่เออไม่ต้องแจ้งไปทำเครดิตนะครับโอเคนี่ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ